ข้อ 7 สำรวจความคิดเห็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตในหลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7.1 ให้กศน.อำเภอทุกแห่งสำรวจความคิดเห็นผู้เรียน ต่อกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตในหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 100 คนตาม QR Code ที่แนบในหนังสือที่แจ้ง 7.2 ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 25 มกราคม 2564 เพื่อที่สำนักงานกศน.จะใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นสารสนเทศนำเสนอที่ประชุม คณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุน และประสานความร่วมมือ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพิจารณาปรับปรุงกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 8 การศึกษาและรับฟังความคิดเกี่ยวกับสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 8.1 ให้จัดประชุมการสนทนากลุ่ม เกี่ยวกับสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การดำเนินการสนทนากลุ่มให้จัดแทรกไว้กับกิจกรรมที่จัดขึ้นตามความเหมาะสม โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมการประชุมแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มที่ 1 ผู้บริหาร กลุ่มที่ 2 ครูกศน.ทุกประเภท และกลุ่มที่ 3 นักศึกษา โดยหัวข้อในการประชุมสนทนากำหนดไว้ในเอกสารที่แนบ 8.2 ให้รายงานผลการจัดประชุมสนทนากลุ่มเกี่ยวกับสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นรายกลุ่มจำนวน 2 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 และรายงานผลและจัดประชุม ให้กลุ่มส่งเสริมทางไลน์กลุ่มพื้นฐานจังหวัดเชียงรายภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อที่จะได้รวบรวมเป็นภาพรวมจังหวัดนำส่งสำนักงานกศน.กำหนดต่อไป 8.3 สำหรับกลุ่มผู้บริหารจะดำเนินการหลังเสร็จสิ้นประชุมในวันที่ 13 มกราคม 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย